เหตุด้วยเบี้ยเบาๆนะครับ ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วย มาทำความรู้จักนะครับกับสัญญาเพิ่มเติมนะครับ คุ้มครองอุบัติเหตุ AME ครับ สมัยก่อนเนี่ยเราซื้อประกันหลักหรือแล้วก็มีอนุสัญญาต่างๆ เหมือนกันนะครับ แต่เวลาเราต้องซื้ออุบัติเหตุนอกเขาเรียกว่า PA นอก เวลาเข้าโรงพยาบาล อุบัติเหตุไม่ต้องนอนโรงพยาบาลอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็ต้องซื้อ PA ไป แต่ตอนนี้เรามีสัญญาตัว AME เนี่ยนะครับ ก็คือจ่ายจริงไม่ต้องห่วงเรื่องค่าห้องนะครับ เพราะว่าสัญญาเพิ่มเติมเหมาจ่ายกรณีเป็นผู้ป่วยในจากอุบัติเหตุด้วยเบี้ยเบาๆนะครับ ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วย อุบัติเหตุในหรือนอกก็ได้นอนโรงพยาบาลก็ได้นะครับ จ่ายจริงค่าห้องและค่ารักษาพยาบาลรวมอยู่ในวงเงินเหมาจ่ายนะครับ เหมาจ่ายอุบัติเหตุนะครับ เจ็บวันนี้เคลมวันหน้าได้แม้จะเข้าหลังเกิดอุบัติเหตุ 24 ชั่วโมงก็ตามนะครับ อุ่นใจเพราะมีบันทึกสลักหลังแนบท้ายสัญญา RCC ให้ด้วยนะครับนะ เพราะว่าอุบัติเหตุนั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ จ่ายค่ารักษาสบายๆ เบี้ยถูกมากนะครับ แค่มีประกันจากซัมซุงนะครับ เบี้ยถูกจริงๆนะครับนะสัญญาเพิ่มเติม AME นะครับ ไม่ต้องไปซื้ออุบัติเหตุนอกแล้วล่ะครับ